เราจะเปิดไพ่คุยกับรากลึก ของความรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรักค่ะ ไพ่ใบแรก ไพ่แปดดาบ ไพ่แห่งความคิดที่ล้อมตัวเองไว้ คุณลองมองดูในไพ่สิคะ ผู้หญิงในไพ่ถูกผ้าปิดตา และล้อมรอบด้วยดาบ แต่ความจริง เธอไม่ได้ถูกมัดแน่น เธอเดินออกได้นะคะ ความรู้สึกว่าไม่พิเศษพอ ไม่ได้มาจากความจริง แต่มาจากเสียงในหัว ที่เราเชื่อตั้งแต่เด็ก ยกตัวอย่างเช่น ฉันต้องทำดีเท่านั้นถึงจะมีค่า ถ้าฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีใครรัก ฉันธรรมดาเกินไปสำหรับความรักดีๆ แต่วันนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่า นั่นคือกรอบเก่าไม่ใช่ความจริงค่ะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่แห่งหัวใจอ่อนโยนบริสุทธิ์ คุณคือคนที่มีความรู้สึกสวยงามมาก แต่คุณอาจซ่อนมันไว้ เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ หรือเคยถูกปฏิเสธตอนเปิดใจ ไพ่ใบนี้บอกว่า ความรักไม่ต้องการความ perfect มันต้องการหัวใจจริง และคุณมีสิ่งนั้นมาตลอดค่ะ ไพ่ใบที่สามของวันนี้ ไพ่หกเหรียญ ไพ่ของการแลกเปลี่ยนอย่างสมดุล ความรักไม่ใช่ของรางวัล ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำดีถึงจะได้รับ คุณสามารถรับความรัก แม้ในวันที่คุณยังสับสน ยังไม่มั่นใจ ยังร้องไห้อยู่ เพราะความรักแท้มันเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์จริงๆค่ะ ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องรอให้เก่งกว่านี้ ไม่ต้องรอให้สวยขึ้น เก่งขึ้น หรือน่ารักขึ้นก่อนจะถูกรัก แค่คุณเป็นคุณเต็มๆอย่างที่คุณเป็น ก็เพียงพอแล้วสำหรับใครบางคน รวมถึงตัวคุณเองด้วยค่ะ ขอให้คุณหยุดเงียบ เงียบในใจ แล้วพูดประโยคนี้กับตัวเอง พูดมันเบาๆ หรือถ้าหากใครสะดวกที่จะเสียงดัง ก็ลองพูดออกมาเลยค่ะว่า ฉันถูกรักได้ แม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเจอกันใน EP หน้า เราจะพูดถึงการยอมรับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ยังไม่เสร็จเป๊ะ โดยไม่ต้องรีบพัฒนาให้ทันใคร มองชีวิตผ่านเลนส์ไพ่วันนี้ สวัสดีค่ะ